สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตของชาวราศีกรกฎค่ะการพยากรณ์ครั้งนี้นะคะจะมุ่งเน้นดูเกณฑ์สถานการณ์ทั่วไปและปิดท้ายด้วยนะคะสถานการณ์การเงินนะคะการดูผ่านศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะจะเป็นเรื่องของพลังงานฉะนั้นมันก็จะมีทั้งพลังบวกพลังลบค่ะถ้าเป็นพลังงานลบอาจารย์พยากรณ์นะคะนะตามความหมายนะคะของไพ่และศิลปะประสบการณ์ของอาจารย์เองนะคะฉะนั้นนะคะถ้าเป็นด้านลบให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือสามารถทิ้งไปได้เลยค่ะด้านลบๆอย่ารับเอาไว้ค่ะแต่ถ้าเป็นด้านบวกๆค่ะนะคะหรือจุดข้อแนะนำต่างๆเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับไปใช้หรือระมัดระวังตามที่อาจารย์อ่านได้ค่ะมาเริ่มตั้งแต่สถานการณ์ทั่วไปก่อนนะคะของชาวราศีกรกฎช่วงนี้นะคะในเรื่องของนะคะชีวิตกันค่ะระหว่างวันที่สิบเจ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดนะคะมาดูกันค่ะนะคะไพ่ใบแรกค่ะนะคะไพ่ใบที่สองค่ะนะคะไพ่ใบที่สามค่ะไพ่ใบที่สี่ค่ะนะคะไพ่ใบที่ห้าค่ะไพ่ใบที่หกค่ะไพ่ใบที่เจ็ดค่ะนะคะนี่คือไพ่เจ็ดใบนะคะมาดูความหมายกันค่ะทั้งเจ็ดใบนะคะมาดูใบแรกกันก่อนเลยค่ะไพ่ใบแรกค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ด้านจิตวิญญาณความคิดความรู้สึกค่ะด้านจิตวิญญาณหมายความว่ายังไงไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความก้าวหน้าการเติบโตการเรียนรู้การเดินทางการขยายการทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างถ้าความหมายของไพ่นะคะถ้าด้านจิตวิญญาณช่วงนี้ค่ะจิตวิญญาณของชาวราศีกรกฎนะคะเป็นช่วงที่จะมีความก้าวหน้ามีการพัฒนาการเรียนรู้การเติบโตค่ะจิตวิญญาณกำลังสื่อสารกับคุณค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการก้าวหน้ามีการเดินทางเกิดขึ้นกับตัวคุณค่ะมีความสำเร็จนั่นเองนะคะอ่ะถ้าด้านความคิดความรู้สึกของชาวราศีกรกฎช่วงนี้ค่ะความคิดของคุณค่ะโอ้โหนะมักจะคิดถึงความสำเร็จคิดถึงความก้าวหน้าคิดถึงงานนะคะคิดถึงเรื่องงานการเรียนรู้นั่นเองช่วงนี้จิตคุณจะโฟกัสไปเรื่องงานความก้าวหน้าอนาคตรวมถึงการเดินทางค่ะนะคะอ่ะนี่ก็คือในเรื่องของความหมายของไพ่ค่ะมาดูในเรื่องของการเงินกันมั่งนะคะเป็นไพ่ The นะ The นะคะเป็นไพ่นะคะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่อง Two World นะคะก็คือไพ่แห่งตึกถล่มค่ะเป็นไพ่เรื่องอารมณ์ค่ะนะเรื่องของการเงินค่ะช่วงนี้ค่ะนะการเงินของคุณค่ะช่วงนี้จะมีสิ่งที่คุณจะต้องใช้จ่ายหลายเรื่องต้องคิดวิตกกังวลค่ะฉะนั้นช่วงช่วงนี้อารมณ์ของคุณมักจะวนเวียนคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินสถานการณ์การเงินที่เจออยู่ค่ะนะคะบางทีก็ทำให้คุณทุกข์วิตกกังวลเรื่องการเงินได้ถ้าเกิดคุณเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะอ่ะภาระต้องรับผิดชอบนะคะหรือกำลังคิดเรื่องการเงินที่จะต้องจ่ายหรือเจอเลยนะคะเจอสถานการณ์เลยนะอย่างเช่นเจอปัญหาเรื่องการเงินเลยตอนนี้ค่ะถูก อ่า ถูกบีบคับ อ่า บีบคั้นหัวใจค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรืออารมณ์เครียดวิตกกังวลเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้ค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะนะคะ มันบอกว่าคุณเจอปุ๊บนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะได้เจอสถานการณ์ที่ดีกว่าเดิม ฉะนั้นคุณต้องอดทนผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้ มีสติค่ะ สถานการณ์การเงินที่คุณกำลังเจอนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างค่ะ คุณเป็นนักลงทุน โอ้โฮ คุณไปลงทุนปุ๊บนะคะ อ่ะ ไปซื้อปุ๊บมันดาวน์ลง คุณอดทนไปก่อนค่ะ อดทนเพราะไพ่ใบนี้มันบอกว่าสิ่งที่คุณเจอไม่ใช่เลวร้ายค่ะ มันจะจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ อดทนรอแล้วคุณจะทำกำไรได้ค่ะนะคะ ช่วงสถานการณ์เนี้ยอย่าใจร้อนสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่คุณเกิดขึ้นค่ะในเรื่องของการเงินไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนพ่อค้าแม่ขายนะคะ อาจจะเจอลูกค้าพูดจาไม่ดีเจอผู้คนไม่ดีอย่าใจร้อนกับสถานการณ์นั้นค่ะ เพราะมันจะทำให้คุณสูญเสียเงินได้หรืออารมณ์จะนำพาให้คุณตัดสินใจผิดพลาดการเงินได้ค่ะ ฉะนั้นการเงินมันจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของคุณ ควบคุมอารมณ์ได้มีสติ การเงินไม่ขาดมือคุณผ่านไปได้ค่ะนะคะ คุณจะเห็นวิธีแก้ปัญหาเองนะคะในเรื่องของการเงินนะคะอ่ะความหมายของไพ่หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้าง คุณจะเป็นนักลงทุน ควบคุมอารมณ์คุณไว้สถานการณ์อะไรมาอย่าตามใจอารมณ์คุณอย่างเช่นนะคะอ่ะจะต้องจ่ายจะต้องซื้อ เพราะยิ่งคุณจ่ายยิ่งคุณต้องซื้ออ่ามันก็จะนำพาปัญหาตามมาค่ะ เพราะการเงินเนี่ยให้คุณรัดเข็มขัดนะคะ ประหยัดไว้นะ ระมัดระวังไว้นะคะ ควบคุมอารมณ์ค่ะ เพราะอารมณ์คือสิ่งที่จะตัดสินใจค่ะนะคะอ่ะฉะนั้นสถานการณ์การเงินเป็นยังไงสรุปแล้วก็คือ การเงินควบคุมอารมณ์ค่ะนะคะ และคุณจะเห็นโอกาสเห็นวิธีให้ได้เงินมาค่ะ มาดูค่ะเงินคุณจะมาจากอะไรบ้างนะคะ การเงินของคุณค่ะจะมาจากการพบปะผู้คนตำแหน่งนี้คือผู้คนนะคะ ผู้คนฉะนั้นควบคุมอารมณ์อยู่แล้ว การพบปะผู้คนการสื่อสารกับคนทำให้คุณได้เงินได้โอกาสค่ะนะคะ ได้โอกาสได้เงินหรือวิชาชีพหรือทำงานพิเศษต่างๆค่ะจะนำพาให้คุณได้เงิน เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงสติปัญญาและก็งานพิเศษงานใช้ความสามารถพิเศษตัวเองค่ะ และอยู่ในตำแหน่งของนะคะ การพบปะผู้คนมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมค่ะ จะให้โอกาสแนะนำหรือชี้นำหรือนำพาให้คุณนะคะค่ะได้รายได้เข้ามาได้เงินเข้ามาค่ะนะคะ นี่คือตำแหน่งมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมให้โชคให้ลาภให้เงินเจรจาแล้วประสบความสำเร็จเจรจาแล้วได้เงินมานะคะ อยู่ภายใต้สติปัญญาของคุณนะคะ เรื่องการเงินอารมณ์ค่ะนะคะ ระวังอารมณ์ มาดูในตำแหน่งครอบครัวญาติพี่น้องนะคะอ่ะตำแหน่งนี้ค่ะ ครอบครัวญาติพี่น้องเกื้อหนุนค้ำจุนช่วยเหลือคุณค่ะ เพราะตำแหน่งเป็นตำแหน่งของญาติพี่น้อง ฉะนั้นการเงินค่ะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากบิดามารดานะคะ ถ้าเกิดท่านยังมีชีวิตอยู่ ครอบครัวของคุณค่ะ ญาติพี่น้องคุณค่ะ รวมถึงไพ่ใบนี้ค่ะ บุญกุศลเก่าที่คุณทำค่ะนะคะ เพราะตำแหน่งนี้ยังหมายถึง นะคะเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านให้โชคให้ลาภคุณด้วยค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงที่อยู่อาศัยนะคะให้คุณปรับฮวงจุ้ยบ้านคุณใหม่ค่ะเปิดรับพลังงานดีๆค่ะก็จะนำพาให้คุณได้โชคได้ลาภเกิดขึ้นด้วยค่ะมาดูต่อมาค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเกิดขึ้นค่ะเพราะไพ่ใบนี้อัศวินรอคอยความรักอยู่ฉะนั้นใครโสดนะคะคุณจะมีเสน่ห์ค่ะและหรือคุณกำลังคุยกับใครบางคนอยู่จะมีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์และมีเกณฑ์ที่จะพัฒนากันถึงขั้นคบกันเป็นแฟนค่ะสำหรับคนที่กำลังคุยและสำหรับคนที่คุยกันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็มี ถึงขั้นพัฒนาถึงขั้นแต่งงานนะคะแต่งงานกันนะคะความสัมพันธ์จะดีขึ้นถึงขั้นแต่งงานค่ะนะสำหรับใครที่แต่งงานไปแล้วล่ะโอ้โหความรักดีค่ะเข้าใจกันดีสร้างความมั่นคงความรักไม่มีปัญหาอะไรเลยมีแต่ความก้าวหน้ามีแต่ปึกแผนสร้างความสำเร็จในครอบครัวค่ะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างพ่อค้าแม่ขายนะคะเตรียมเลยค่ะเพราะคุณจะนะคะช่วงนี้ค่ะเป็นไพ่ที่คุณจะต้องกอบโกยค่ะทำงานขยันขันแข็งค่ะปัญหาอะไรมาสู้ค่ะแล้วคุณจะทำงานสำเร็จเองนะคะค้าขายจะได้เงินมาเองฉะนั้นช่วงที่คุณจะต้องเจอสถานการณ์แก้ปัญหางานของคุณก็ดีหรือกำลังกังวลเรื่องเงินค่ะลุยกับงานคุณไปเต็มที่ค่ะแล้วคุณจะได้เงินไปจ่ายภาระปัญหาคุณเองค่ะอย่ายอมแพ้และอย่าหยุดนิ่งค่ะเรียนรู้พัฒนาตนเองค่ะนะคะโดยเฉพาะใครเป็นพ่อค้าแม่ขายหาโอกาสหาวิธีใหม่ๆค่ะเรียนรู้เนี่ยแหละการเรียนรู้จะทำให้คุณเห็นโอกาสเห็นวิธีใหม่ๆทำให้คุณค้าขายดีมากขึ้นนะคะอ่ะและรวมถึงคุณมีเกณฑ์ขยายธุรกิจการค้าคุณมากขึ้นก็มีเกณฑ์ได้เงินใหม่ๆเข้ามาค่ะนอกจากนี้ใครเป็นนักลงทุนที่คุณเหนื่อยและรอคอยเงินและคุณจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายเรื่องการเงินค่ะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะทำกำไรได้ด้วยนะคะฉะนั้นค่ะการงานมีเกณฑ์ทำเงินได้นะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นพระราชานั่งบนบัลลังก์สุขสบายทำกำไรได้มีเงินเข้ามาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ฉะนั้นสรุปคือการงานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะปิดท้ายสรุปไพ่ใบนี้เลยเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนสู้ลุยมันผ่านไปได้ค่ะสู้ลุยนะคะฉะนั้นปัญหาอะไรมาสู้ค่ะแล้วจะประสบความสำเร็จงานก็ดีเงินก็ดีความรักก็ดีค่ะราบรื่นค่ะเพราะไพ่ใบนี้เป็นอัศวินอัศวินหนุ่มน้อยที่เป็นนักต่อสู้ไม่ยอมแพ้ค่ะนะคะสู้จนชนะค่ะนะคะนั่นหมายความว่าเดือนนี้ของคุณค่ะอะไรเข้ามาอย่าไปเครียดอย่าไปวิตกค่ะคุณผ่านมาได้ในอดีตวันนี้คุณก็ผ่านได้ค่ะให้คุณคิดบวกไว้ค่ะนะคะนี่คือสถานการณ์ทั่วไปค่ะมาดูสถานการณ์ในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ การพยากรณ์ศาสตร์พลังไพ่ยิปซีนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกมันจะมีทั้งลบและบวก ถ้าพลังงานไม่ดีเราก็ทิ้งไปได้เลยค่ะ เลือกรับเฉพาะเรื่องดีๆค่ะ มาดูนะคะ สถานการณ์การเงินค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ ไพ่ใบที่ห้าค่ะ ไพ่ใบที่หกค่ะนะคะ สถานการณ์การเงินนะคะอ่ะถ้าไม่ดีนะคะ เห็นอาจารย์เปิดอย่างเงี้ยโอ้อาจารย์ไม่ดีเลย เราก็ทิ้งผ่านคลิปนี้ไปได้เลยค่ะนะคะ ถ้าดูแล้วโอ้ไม่เอาอาจารย์เราก็ไม่รับค่ะ เรารวยค่ะ เราต้องคิดเลยเรารวย เราสติปัญญาดีเงินเข้ามาง่ายค่ะนะคะอาจารย์จะอ่านตามสูตรของไพ่เท่านั้นนะคะ ไพ่มันออกมาแบบไหนแล้วอาจารย์ก็จะอ่านตามศาสตร์และศิลปะของอาจารย์ค่ะ มาดูค่ะนะคะ มาดูค่ะ มาดูไพ่ นะคะ นะคะ มาดูตำแหน่งไพ่ใบแรกกันก่อนเลยค่ะ ไพ่ใบนี้ค่ะนะคะ เป็นไพ่สถานการณ์ที่คุณคุณจะต้องเจอณตอนนี้ค่ะ สถานการณ์คืออะไร ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่โอ้โหเหนื่อยเลย ทำงานก็เหนื่อยนะคะอ่ะถ้าถ้าค้าขายอยู่ก็ช่วงนี้ก็จะมีคู่แข่งเยอะแหละ นะคะ มีปัญหาอะไรที่จะต้องแก้ไขแหละ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาค่ะ แต่วันนี้เป็นการพยากรณ์เรื่องการเงินนั่นหมายความว่าช่วงนี้นะคะ สถานการณ์การเงินของคุณจะเป็นลักษณะที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินค่ะ ช่วงนี้คุณก็มักจะนะคะหาเงินให้ได้มานะคะกำลังคิดหาวิธีให้ได้เงินมาเพื่อไปจ่ายไปใช้กับภาระค่ะนะคะ สถานการณ์ที่คุณเจออยู่ก็คือภาระที่จะต้องใช้จ่าย การงานก็เหนื่อยค่ะ ทำงานหลากหลายความขัดแย้งนะคะอ่ะปัญหาต่างๆนั่นเองที่จะต้องนะใช้จ่ายในเรื่องของการเงินค่ะ นี่คือสถานการณ์ที่คุณเจอก็คือภาระต้องรับผิดชอบความขัดแย้งนะคะ หรือนะคะการแข่งขันนะคะเพื่อให้ได้เงินมาค่ะนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ค่ะ ก็จะมีคู่แข่งเยอะนะคุณขายเนี่ยโอ้โหแข่งขายเหมือนกันเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะสถานการณ์การเงินหาเงินของคุณจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนะฉะนั้นคุณก็ต้องเรียนหากลยุทธ์ใหม่ๆค่ะ เพื่อให้ได้เงินมาค่ะค่ะอ่ะนี่คือข้อแนะนำของอาจารย์นะคะ ฉะนั้นสถานการณ์การเงินช่วงนี้อยู่นิ่งไม่ได้เรียนรู้พัฒนาค่ะ เพราะคุณช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยจะเป็นลักษณะ เวลาคุณจะหาเงินกับสถานการณ์การหาเงินของคุณเนี่ยจะเป็นลักษณะของการแข่งขัน เป็นลักษณะของนะคะบางทีก็มีความขัดแย้งนะคะ รวมถึงบางทีก็ความเครียดวิตกกังวลของคุณหลายๆเรื่องนะเข้ามาในเรื่องของภาระปัญหานะคะ มาดูต่อมาค่ะในตำแหน่งของอดีตบ้างที่ผ่านมาอัศวินนะคะอ่ะอัศวินน้อยที่มีความรักอัศวินน้อยน้อยที่มีเป้าหมายความฝันที่สดใสและความหมายนะคะอาจารย์จะให้ความหมายก่อนและยังหมายถึงอัศวินที่ นะคะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ค่ะคิดบวกๆค่ะรวมถึงอัศวินที่นะคะเป็นคนที่นะคะบางทีก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ก็จะมักจะมีรายจ่ายออกไปค่ะ ความหมายของไพ่นี้ก็หมายความว่าด้วยลักษณะของคุณที่ผ่านมาเรื่องการเงินคุณนะคะ เป็นคนที่ชอบการเรียนรู้พัฒนาสติปัญญาดีค่ะ มีจิตใจที่ดีมีความเมตตานะคะ และมักจะนะคะได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนค่ะนะคะ มักจะมีเสน่ห์นะคะ ในอดีตเนี่ยก็มักจะมีผู้คนมาช่วยเหลือเกื้อหนุนการเงินคุณด้วยความมีเสน่ห์คนอุปถัมภ์การเงินคุณค่ะ สังเกตที่ผ่านมาการเงินคุณน่ะนะคะ ไม่ขาดมือมาจากสติปัญญา ความเมตตานะคะ คนอุปถัมภ์ค่ะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ในอดีต ฉะนั้นการเงินคุณค่ะ นะคะ แม้จะแย่ขนาดไหนคุณก็ผ่านมาได้นะคะ ดูจากอดีตคุณก็แล้วกัน คุณอยู่จนปัจจุบัน เงินคุณก็ยังมีใช้ไม่ขาดมือ ฉะนั้นหมายความว่าอนาคตก็ย่อมจะเหมือนกันค่ะ มาดูในส่วนของอนาคตบ้างค่ะ ตำแหน่งอนาคตบ่งบอกถึงอะไร พระราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์นักแก้ปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้วนะคะ เฉลียวฉลาดนะคะ อ่า เป็น ผู้นำนะคะ มีจิตใจที่ดีเมตตาและก็ถือดาบอยู่ก็คือนักแก้ปัญหาค่ะ ฉะนั้นเรื่องการเงินกับปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น ภาระค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องเจอนะคะ หรือการทำงานที่คุณจะต้องหาเงิน คุณจะมีสติปัญญาที่ดีในการแก้ปัญหามันค่ะ และก็นะคะ คุณก็จะทำกำไรได้ มีคู่แข่งคุณก็จะแก้ปัญหาได้ค่ะ คุณก็จะทำกำไรได้ค่ะ ฉะนั้นค่ะนะ แก้ปัญหาด้วยสติปัญญาอย่าใช้อารมณ์ค่ะนะคะ ให้แก้แบบนะคะ ผู้นำแก้เหมือนพระราชินีที่ฉลาดค่ะนะ ฉะนั้นนะคะ หมายความว่าเดือนนี้ค่ะ การเงินคุณนะคะ จะผ่านไปได้ด้วยสติปัญญาของคุณค่ะนะคะ เงินจะมีมาให้ใช้มาให้จ่ายค่ะ จากสติปัญญาคุณค่ะ มาดูสถานการณ์ในระยะสั้นๆเป็นยังไง เป็นความรักค่ะ นั่นหมายความว่าการเงินในเร็วๆนี้ค่ะ จะมาจากคนรัก คนอุปถัมภ์ คนช่วยเหลือค้ำจุนคุณค่ะนะ การเงินไม่ต้องกังวลไม่ขาดมือค่ะ มีคนอุปถัมภ์ความรักค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แนะนำไพ่ระมัดระวัง อ่า ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งของไพ่มันหมายถึงนะคะ ข้อแนะนำนะคะ อ่า ให้คำปรึกษานะคะ ตำแหน่งของไพ่หมายความว่านะคะ อ่ะ สถานการณ์ภาระค่ะ ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเอง อย่าใจร้อน อย่าไปสร้างภาระมากขึ้นใน ในเรื่องของการเงินค่ะนะคะ อ่ะ เงินไหลเข้ามาต้องนะคะ ทำแผนบริหารจัดการ คือทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้ค่ะ ควบคุมรายจ่ายค่ะ ช่วงเดือนนี้ค่ะ ควบคุมรายจ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าจ่ายมันค่ะนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ รัดเข็มขัดไว้ก่อนค่ะ ค่ะ ให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะคะ ฉะนั้นเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีภาระมีค่าใช้จ่ายรอนะคะ ฉะนั้นนะคะ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรือรัดเข็มขัดไว้ก่อน ไม่อย่างนั้นก็อาจจะสร้างปัญหามืดแปดด้านได้นะคะ ฉะนั้นวางแผนเรื่องการเงินรัดเข็มขัด ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ระมัดระวังอารมณ์อย่าจ่าย ตามอารมณ์คุณค่ะ นี่คือข้อแนะนำของไพ่นะคะ มาดูต่อมาค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรนะคะ หากคุณเครียดวิตกกังวลค่ะ เพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดคุณนอนไม่ค่อยหลับ มักจะคิดเรื่องการเงินกังวลเรื่องยังไม่เกิดขึ้น คิดเรื่องอดีต คิดเรื่องอนาคตค่ะนะ ถ้าเกิดคุณเป็นสถานการณ์แบบนี้นะคะ เพราะไพ่บอกเนี้ย ไพ่ใบนี้มันหมายถึงไพ่นะคะ สิ่งที่นะคะอ่ะถ้าเกิดคุณมีอาการแบบนี้ค่ะ ผู้ที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ และไพ่ใบนี้จะเป็นตำแหน่งนะคะ ผู้อุปถัมภ์ผู้ช่วยเหลือค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณเจอสถานการณ์คิดมากวิตกกังวลนะคะ อ่ากำลังเครียดปัญหาหรือการเงินนอนไม่หลับเลย สถานการณ์ลักษณะแบบนี้ ให้คุณนะคะ เพราะไพ่ใบนี้นะคะ ต้องนะคะ อ่า พักผ่อนนะคะ ไพ่ใบนี้คือจะบอกว่าหยุดคิดนะคะ เรามักจะทำไม่ได้นะคะ หยุดคิดมัก เรา เรามักจะทำไม่ได้ ฉะนั้นวิธีนะคะ ถ้ากลางคืนคุณนอนไม่หลับเลย ก็ลองทำดูนะคะ ก็คือการทำสมาธิสวดมนต์หรือฟังเสียงธรรมะหรือฟังเสียงเรื่องดีๆค่ะนะ มันจะทำให้คุณผ่อนคลายค่ะนะคะ ถ้าเกิดคุณมีสภาวะแบบนี้นะ กังวลนะ ฟังธรรมะ ฟังเสียงที่มันทำให้คุณผ่อนคลายค่ะ พอเวลาคุณผ่อนคลายมันจะทำให้คุณค่ะนะ เห็นวิธีการแก้ปัญหามันค่ะ เพราะการผ่อนคลายเนี่ยสำคัญมากนะ มีผลการวิจัยเยอะแยะเลย ถ้าเราจะแก้ปัญหาชีวิตเราค่ะ ต้องทำให้จิตเรามันผ่อนคลายสงบลงก่อนค่ะ เราถึงจะเห็นวิธีการเห็นโอกาสเห็นไอเดียค่ะนะคะ เป็นข้อแนะนำของไพ่นะคะ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการพักผ่อน ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องพักผ่อนดูแลตัวเองค่ะ ความหมายของไพ่ก่อนค่ะ ความหมายของไพ่คือผ่อนคลายตัวเอง พักผ่อนค่ะ และก็สวดมนต์ไหว้พระค่ะ เป็นคำแนะนำ สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิค่ะ รวมถึงไพ่ใบนี้หากคุณเครียดมากเลยเรื่องภาระปัญหานะคะ คุณอาจจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่คุณรักแชร์นะคะ เล่าคนที่คุณไว้ใจได้เล่าเขาค่ะ เพื่อที่เขาอาจจะให้ไอเดียดีๆคุณค่ะ นี่คือคำแนะนำความหมายของไพ่นะคะ เขาเรียกว่าปลดปล่อยพลังของคุณออกไปนั่นเองนะคะ ปรึกษากับคนที่คุณเชื่อใจเขาได้นะคะ ที่เขาเป็นมิตรคุณค่ะ เพราะคุณก็จะโล่งนะคะ นี่คือคำแนะนำค่ะ สรุปแล้วเรื่องการเงินเดือนนี้ค่ะ ประคับประคองอย่าใจร้อนนะคะ สถานการณ์อะไรเจอที่คุณกำลังเจอค่ะ อย่าใจร้อน ประคับประคองมันไปก่อนค่ะนะคะ แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องของการเงินของชาวราศีนะคะ กรกฎในเดือนนี้ค่ะ ในช่วงนะคะ สิบเจ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ค่ะนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ คุณยังมีให้ใช้ให้จ่ายอยู่นะคะ เพียงแต่ให้อุดรอยรั่ว อย่าใจร้อนเรื่องการเงินค่ะ และก็ทำบัญชีรายรับรายจ่าย อย่าไปเครียดนะคะ เรื่องยังไม่เกิดขึ้นค่ะนะคะ และการพยากรณ์ของอาจารย์วันนี้ อาจารย์บอกก่อนมันเป็นแค่พลังงาน มันไม่ได้เกี่ยวกับดวงชะตา ของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะค่ะ ฉะนั้นนะคะ พลังงานไม่ดีเราก็ทิ้งไปเลยไม่เกี่ยวกับเราแค่นั้นเองค่ะ การพยากรณ์ของอาจารย์ค่ะ ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้ค่ะนะคะ และอาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์ค่ะ พลังของไพ่ยิปซีค่ะนะคะ ศาสตร์ไพ่ยิปซีค่ะ เป็นศาสตร์ตะวันตกในคอร์สนี้ค่ะ จะเป็นคอร์สพลังจิตไพ่ยิปซีบูรณาการนะคะ ในศาสตร์ตะวันตกกับไทยค่ะ เพราะอาจารย์นำโหโหราศาสตร์ไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยค่ะนะคะ ก็คือนำ อ่าหลักของจักรราศีมาพ่วงไพ่ยิปซีด้วย และก็จะสอนหลากหลายรูปแบบศาสตร์อยู่ในหลักสูตรที่หนึ่งค่ะ ส่วนหลักสูตรที่สองจะสอนการทำงานออนไลน์ หลักสูตรที่สามจะสอนเรื่องจิตวิญญาณกับไพ่ยิปซีนะคะ ใครสนใจใครชอบนะคะ โหราศาสตร์นะคะ อยากหารายได้เสริม อยากทำงานอดิเรก ยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลค่ะ นะคะ คุณมีแค่มือถือ คุณก็สามารถสร้างรายได้ได้ และยุคนี้นะคะ คุณมีรายได้หลายช่องทางมากเลย อาจารย์ยกตัวอย่างรายได้จากการดูดวง ซึ่งคุณสามารถดูดวงได้ทั่วโลก ทั่วทุกจังหวัดค่ะ เพราะเป็นยุคดิจิตอลค่ะนะคะ คุณสามารถนะคะ อ่าทำให้คนรู้จักผ่านแพลตฟอร์มต่างๆได้ค่ะ ซึ่งอาจารย์จะสอนการทำงานออนไลน์ให้กับคุณ การเป็นที่ปรึกษา การเป็นโค้ช การจัดคอร์สออนไลน์ค่ะ เพราะในคอร์สจะมีสอนการทำคอร์สออนไลน์ การเป็นครูเป็นอาจารย์ด้วยค่ะ นะ อ่ะ ตั้งแต่พื้นฐานการทำงานออนไลน์ให้คุณรู้แก่นๆหัวใจสำคัญการทำงานออนไลน์ค่ะ ประสบการณ์ของอาจารย์ค่ะ ทำงานเป็นหมอดูค่ะนะคะ เป็นครูสอนหมอดูเนี่ยนะคะ สามเดือนค่ะ ภายในสามเดือนจับเงินหลักแสนได้ อาจารย์ก็จะสอนเทคนิคให้ค่ะ ใน ในคอร์สค่ะนะคะ หากใครสนใจคอร์สหมอดูนะคะ ออนไลน์ผ่านศาสตร์ไพ่ยิปซีค่ะ มีฟรีอีบุ๊กให้หนึ่งเล่มนะคะ ในคอร์สนี้ค่ะ ก็สามารถติดต่อผ่าน ไลน์ นะคะ หรืออ่านรายละเอียดที่นะคะ ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ นี่คือคอร์สที่หนึ่งค่ะ สำหรับตัวเลขใครสนใจพลังตัวเลขหมอดูนะคะ ซึ่งคอร์สนี้ค่ะ สอนตัวเลขเจ็ดหลักจนถึงเก้าหลัก และ สอนสองหลักสูตรค่ะ สอนพื้นฐานแต่ความหมายของตัวเลขเดี่ยวตัวเลขคู่นะคะ อ่า สอนทั้งนะคะ อ่า โหราศาสตร์ไทยและบูรณาการตะวันตกค่ะนะคะ มีสอนเพิ่มเติมเป็นจักรราศีด้วยค่ะ เป็นพิเศษนะคะ พื้นฐานให้คุณได้รู้ค่ะนะคะ มีฟรีบุ๊กนะคะ ใครสนใจอยากดูรายละเอียดก็สามารถติดต่อผ่านไลน์หรือเข้าไปดูในรายละเอียดลิงก์นะคะ อ่า เนื้อหาของคอร์สที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะนะคะ นี่คือนะคะในคลิปในวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ